ดูหัวเขาค่ะทุกคน ดูเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะนี่หัว อันนี้คือเง่าเดียวนะเนี่ย ดูทุกคนดูหัวมันจะขาดเนี่ยค่ะ โดนผานขุดนี่คือหัวขาดเลยนะคะ ลักษณะการปรับผานจะต้องมีการปรับลงลึกพอสมควร นี่ดู คือมันยาว สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel แล้วนะคะ กับอีทพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ประมาณเดือนกลางเดือนกุมภาแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีฝนโปรยปลายลงมาบ้างนะคะ แต่ว่าสภาพดินตอนนี้ก็ยังไม่มีความชื้นเพียงพอที่เราจะปลูกมันสำปะหลังนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตออก เพราะถ้าสมมุติว่าฝนมาเร็วนะคะ มันก็อาจจะทำให้การปลูกของเรานั้นล่าช้าไปค่ะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีบางพื้นที่เนาะที่ได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับแปลงนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาทำการเก็บเกี่ยว ในแปลงนี้จะปลูกอยู่2สายพันธุ์ทุกคน อันนี้จะเป็นพันธุ์ CMR 89 นะคะ นี่ยาวๆ อันนี้ค่ะ หัวยาวๆแบบนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ค่ะ จะเป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนี่ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อย สังเกตลักษณะหัวนะคะ อีเหลืองน้อยนี่หัวเขาจะไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็ หัวเขานะคะ จะไม่ค่อยมีติ่งตรงนี้ออกมาเยอะเท่าไหร่นี่ค่ะ เขาจะติดโคนเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้เห็นผลผลิตอย่างชัดเจนเนาะว่าความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์อีเหลืองกับสายพันธุ์อื่นเป็นยังไง แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือลองสังเกตดูที่ความดกและก็การออกรอบหัวต้นนะคะทุกคน ก็คือพันธุ์ CMR 89 นะคะ แปลงนี้ก็ถ้า โดยปกติแล้วพันธุ์ CMR เนี่ยเขาก็มีลักษณะหัวที่ยาวแล้วก็ใหญ่นะคะทุกคน แต่ว่าพันธุ์อีเหลืองน้อยเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบออกรอบต้น แต่หัวเขาจะไม่ได้มีขนาดยาวมากเท่าไหร่นะคะ ก็ทั้งสองสายพันธุ์นี่ก็ดีทั้งสองสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงเนาะ ถ้าพื้นที่ไหนมีการขายแบบว่าเป็นการวัดแป้งนะคะ ก็ แนะนำให้ปลูกช่วงหน้าแล้งนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะให้ผลผลิตในด้านของเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ CMR อีทไม่แนะนำให้ทุกคนปลูกช่วงปลายฝนเนาะ เพราะว่าช่วงปลายฝนเนี่ย ถ้าเราปลูกช่วงปลายฝนเราจะได้ไปเก็บเกี่ยวในช่วง ในช่วงเกือบฤดูฝนนะคะประมาณช่วงกันยาสิงหานะคะ ทุกคนช่วงนี้มันก็จะเปอร์เซ็นต์แป้งไม่สูงเพราะว่าในดินมีความชื้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูเนาะดูอันนี้คือความยาวนะคะ อันนี้คือความยาวของพันธุ์89นะคะ ใครที่ชอบลักษณะแบบนี้ก็แนะนำได้นะคะ ทุกคนก็แนะนำให้ปลูกสายพันธุ์นี้นะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ทำการปลูกมันสำปะหลังต่อเนื่องมาหลายปีนะคะ แต่ว่าลักษณะหัวเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็จะต้องมีการบำรุงดินเพิ่มมากขึ้นเนาะ ในแปลงนี้นะคะก็ได้ปลูก2สายพันธุ์ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหัวใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดึงหัวว่าแต่ละหัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น CMR 89 นะคะทุกคน หัวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยาวๆ แปลงนี้หัวจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นอีเหลืองน้อยนะคะ โหกระดกเหมือนกันนะ นะคะเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าปลูกหน้าแล้งอยู่แล้วนะคะ แป้งจะสูง ใช้ได้ อันนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ หัวขาดเลย นี่หัวขาดด้วยค่ะนะโอ้เสียดายมากเลยค่ะทุกคน
ขาด
ดู อันนี้ค
ถ้าไม่ขาดก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยดกอยู่นะเนี่ย
ืออีเหลืองน้อยนะคะ ดูลักษณะหัวเขา ดู
ขาดอยู่ในดินน่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็น CMR ดูหัว จะมีติ่งออกมาอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ยค่ะ จะมีติ่งออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้ยาวมากเลย คอยดูนะคะ โอ้โห ทุกคน ดู ลักษณะอย่างเงี้ยน่ะ คือยาวมาก แล้วอุปสรรคที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราขุดเนี่ยค่ะทุกคน หัวมันจะขาดเนี่ยค่ะ โดนผานขุดนี่คือหัวขาดเลยนะคะ ลักษณะการปรับผานจะต้องมีการปรับลงลึกพอสมควร นี่ดู คือมันยาว ยาวมากค่ะทุกคน ผานเนี่ยถ้าเราปรับผานไม่ดีนะคะ มันก็ทำให้หัวขาดผลผลิตก็จะเสียหายแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ขาด โอ้ ดูทุกคนข้างล่างเริ่มมีปลวกแล้วนะคะเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะดึงอีเหลืองน้อยให้ทุกคนดูนะคะ ลุ้นด้วยกันนะคะอ๋ออันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้อีเหลืองน้อย ดูหัวเขาค่ะทุกคน ดูเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะนี่หัว อันนี้คือเง่าเดียวนะเนี่ยดูทุกคนดู ยอดเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกอีสานก็พาทุกคนเนาะมาดูแปลงมันสำปะหลังที่ปลูกในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ช่วงนี้เราต้องรีบเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะว่าฝนก็เริ่มทยอยตกลงมาแล้วนะคะ มันก็จะส่งผลดีถ้าเราปลูกทันนะคะ ถ้าดินมีความชื้นเพียงพอ มันสำปะหลังของเราตั้งตัวได้เร็วนะคะ พอเวลาเจอฝนเขาก็จะไม่เป็นอุปสรรคใดๆนะคะ ทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาดู2สายพันธุ์ก็คือ CMR และก็พันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ